เจตนารมณ์เครือข่ายเยาวชน เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม ด้วยความมุ่งมั่นและความใฝ่ฝันที่จะเห็นความอยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อความสงบสุขของสังคมไทย เครือข่ายเยาวชนจึงได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มแกนนำเยาวชนขึ้น ว่าด้วยเรื่องการจัดตั้งเครือข่ายเยาวชน เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม กระบวนการจัดตั้งเครือข่ายเยาวชน เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม เป็นส่วนหนึ่งของการจุดประกายความสนใจในการใช้ชีวิตประจำวันแบบถูกวิธีและเพื่อความสงบสุขในระดับเยาวชน อีกทั้งยังช่วยสร้างสรรค์สังคมให้มีคุณภาพและช่วยส่งเสริมทำให้กลุ่มเยาวชน มีคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรมที่ดีขึ้นด้วย จึงทำให้เกิดการค้นหาและแลกเปลี่ยนความคิด การเรียนรู้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนำมาสู่การขยายผลเป็นที่ประจักษ์ชัดตั้งแต่ระดับเยาวชน ครอบครัว ชุมชน องค์กรต่างๆ จนถึงระดับโลกด้วย เพื่อเป็นการรวมพลังเยาวชนเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามให้เกิดขึ้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายในที่นี้จึงพร้อมใจประกาศเจตนาเจตนารมณ์ว่า ข้อหนึ่ง พวกเราขอตั้งมโนปณิธานว่าเราจะสร้างเครือข่ายเยาวชนให้แพร่หลายไปในทุกสถาบัน ข้อสอง เราจะปลูกฝังให้เด็กเยาวชนตระหนักในเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ เข้าใจในคำสอนของศาสนาและเทิดทูนยิ่งในสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อสาม เราทั้งหลายจะทุ่มเทกายและใจ เพื่อที่จะฟื้นฟูสังคมให้เป็นสังคมที่อุดมไปด้วยความด้วยคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม ข้อสี่ เราจะขับเคลื่อนองค์กรของเยาวชนโดยเยาวชน เพื่อเยาวชน ข้อห้า เราจะทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติเพื่อป้องกันยาเสพติด อบายมุขที่เกิดขึ้นภายในสังคมให้ลดน้อยลง และข้อหก เราจะตั้งองค์กรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่เพื่อประโยชน์ผู้ใดผู้หนึ่ง ประกาศวันที่ ประกาศนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดอีสาน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ
ตบมือให้หน่อย